สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่ในหัวข้อ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องได้รับเป็นอันมากคืออะไรเมื่อเกิดดาวคู่สมพลขึ้นบนท้องฟ้า ในเรือนปัตตานีเรือนคู่ครองของชาวสิงห์จะมีดาวพระพุธคู่กับดาวพระเสาร์นะคะ และในเรือนมรณะเรือนที่แปดของชาวสิงห์จะมีดาวพระอาทิตย์คู่กับดาวพระศุกร์นะคะ เรียกว่าดาวคู่สมพล เมื่อพระศุกร์มาเจอพระอาทิตย์นะคะ เขาเป็นคู่ส่งเสริมกัน เมื่อพระพุธมาเจอกับพระเสาร์ก็เช่นเดียวกัน เป็นคู่ส่งเสริมนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่จะเกิดดาวคู่สมพลขึ้นสองคู่นะคะ เรามาเปิดไพ่กันว่าชาวสิงห์จะได้รับอะไรบ้างนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีสิงห์เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน คือชาวราศีสิงห์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์จำนวนเป็นอันมากนะคะ เป็นอันมากเมื่อเกิดดาวคู่สมพลขึ้นบนท้องฟ้านะคะ สร้างบุญขึ้นมา มีเกณฑ์ว่าวาสนาบุญกุศลนะคะ จะส่งเสริมนะคะ หรือว่าบางท่านบางคน อุ๊ย บัญชาการ บางท่านบางคนก็แปลว่าอาจจะได้ไปวัดทำบุญในช่วงนี้นะคะ หรือว่าผลบุญเก่าๆที่เคยทำมานะคะ จะส่งเสริมให้คุณได้มีโชคชะตาที่ จากนี้เหมือนทำอะไรก็เห็นความสำเร็จที่มากเลยนะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าการบัญชาการมา ท่านใดที่ทำงานประจำแน่แท้เลยว่าจะถูกอุปถัมภ์ถูกส่งเสริมนะคะ ผลงานจะยอดเยี่ยม เป็นพลังงานที่จะเข้าสู่เส้นชัย ไม่ว่าจะไม่ว่าจะทำอะไรแล้วถูกประเมิน ก็จะถูกประเมินในทิศทางที่ดี บางท่านอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ บัญชาการ ทำงานอะไรก็เป็นไปได้ดังใจ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำ คุณทำงานออนไลน์ คุณทำงานอิสระ คุณทำงานค้าขายนะคะ ทำงานส่วนตัวของตัวเอง ช่วงนี้ไม่ว่าจะไม่ว่าจะทำอะไร จะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากๆ และงานจะมั่นคงขึ้นนะคะ งานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอน อุ๊ย บัลลังก์ทองก็มา บัลลังก์ทองมาอีกแล้ว จะมีข่าวดีค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องของฐานะ ฐานะการเงินด้วยนะคะ แล้วก็งานจะเริ่มดีขึ้นนะคะ งานจะเริ่มแบบเฟื่องฟูขึ้นนะ อุทิศบุญมากับสร้างบุญนะคะ อุทิศบุญ อุทิศกุศล สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ สามัคคีนะคะ ความสามัคคี ไม่ว่าจะทำงานร่วมกับผู้ใดประสานงาน ทำอะไรก็ตามแต่ จะ ลงตัว จะเป็นที่รักของเพื่อนฝูง จะเป็นที่รักในที่ทำงานนะคะ จะเจอมิตรดีสหายดีที่คอยเกื้อกูล บายสีสู่ขวัญ พลังงานทางใจ พลังงานทางอารมณ์ของคุณจะดีขึ้นมากๆเลย เหมือนถูกรับขวัญ และถูกปลอบประโลมด้วยคุณค่า ด้วยรางวัล <laughs> ผีเห็นผีน่ารักจังนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานที่เจอคู่ เจอคนรักที่รักคุณอย่างแท้จริง รักคุณแบบรู้จักตัวตนของคุณอย่างแท้จริง อุ๊ย คู่สร้างคู่สมขนลุกเลยอ่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ คุณจะเจอความรัก คุณจะมีข่าวดีเรื่องของความรัก และเป็นความรักที่จะอยู่ด้วยกันแบบยืนยาว ถึงเวลารวยแล้ว นาฬิกาทราย หมดเวลา หมดเวลาฝืดเคือง ซากุระ สบายใจนะคะ ชาวสิงห์คุณจะเจออะไรเป็นอันมาก คุณจะได้ผลบุญผลกุศล <laughs> จริงๆ ไม่ว่าคุณเคยทำอะไรก็ตามแต่ ที่รู้สึกว่า อุ๊ย งานมันไม่ค่อยสำเร็จเลย ทำแค่ไหนก็เหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้รับสิ่งที่ ที่ตัวเองทุ่มเท เหนื่อยล้าไปเฉยๆ แต่ว่า พยายามวิ่งวุ่น พยายามแบบ ประคับประคอง พยายามหนักเอาเบาสู้ เหมือนกับทำได้แค่ประคอง จากนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างเปลี่ยน หมดเวลาแล้วสำหรับความยาก อะไรที่คุณทำมานะคะ จะเริ่มเฟื่องฟูให้เห็นแล้ว บัลลังก์ทองแล้วก็บัญชาการ บันบันเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้บัญชา อันนี้บัลลังก์นะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้รับข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ก้าวหน้า การเงินดีขึ้น รายได้ดีขึ้นนะคะ จริงๆนะ รายได้จะดีขึ้นมากเลย เตรียมรับทรัพย์ เตรียมรับทรัพยากรอันเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานประจำ คุณจะมีโอกาสรอบทิศทางเลยให้คุณได้สร้างเงินสร้างรายได้ หรือสิ่งที่คุณ ได้ทำอยู่แล้วจะต่อยอดไปสู่การ หารายได้ในช่องทางอื่นๆที่ทำให้คุณเบาใจลงมากเกี่ยวกับ ภาระค่าใช้จ่าย ทีนี้มันไม่ได้แค่เบาใจเกี่ยวกับ สบายใจเกี่ยวกับการแบบอุ๊ยรอดแล้วเท่านั้น เป็นภาวะเฟื่องฟูเลย การเงินของคุณจะฟูขึ้นมาก จะแบบหายใจหายคอได้ โอ้โล่งใจ โล่งใจมาก รับทรัพย์รับโชคนะคะ ในช่วงที่ดาวการเงินมาเป็นคู่สมพลกับดาวพระเสาร์ ต้องยังต้องเหนื่อยอยู่ก็จริง เพราะพระเสาร์ยังไงก็เป็นพระเสาร์ และพระศุกร์ก็ยังไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นให้ได้ชื่นใจให้รู้สึกแบบโอ้ยโล่งใจหายเหนื่อย เงินทองจะเข้ามามากมายนะคะ รับทรัพย์รับโชคและจะต่อยอดไปสู่ จะต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่งในอนาคต ความอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือในอนาคตด้วยชีวิตของคุณจะอยู่ดีมีสุข จะมีข่าวดีเรื่องของความสัมพันธ์ ใครที่มีแฟนและคนรักอยู่แล้ว อาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกัน อาจจะได้นัดแนะสำหรับวางแผนนะคะ จองตั๋ว จองที่พักนะคะ หวานชื่นรื่นรม อาจจะได้ไปสร้างบุญร่วมกันด้วย ท่านใดที่ยังไม่มีแฟนเป็นคนโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่ แล้วเป็นคู่สร้างคู่สมด้วยนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมด้วย มีเกณฑ์พบรัก มีเกณฑ์พบคู่ที่จะอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ หมดเวลาโสดแล้ว ท่านใดที่ เจอกันแล้วคุยคุยกันอยู่ คุณจะเจอคนที่ชอบคุณมากๆเลย ขนาดว่ามองเห็น <laughs> ขนาดว่ามองเห็นแบบแก่นแก้ว แก่นแก้วนักอะไรแบบนี้นะ มองเห็นนะว่าคุณก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ เรียบร้อยเป็นเจ้าหญิงทุกอย่างอะ แต่รักคุณในแบบที่คุณเป็น แล้วคุณก็จะเจอคนที่คุณรักเขาในแบบที่เขาเป็นนะคะ คุณทั้งคู่จะรู้จักกันและกันเป็นอย่างดี แล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะมองเห็นทุกๆด้านของกันก็ยังชอบกันมากๆ คุณก็ยังถูกชอบมากๆ คุณจะถูกชอบแบบ คุณจะถูกมองด้วยสายตาที่อบอุ่นเสมอแหละนะคะ คุณจะถูกรักแบบ รักแบบใจดีต่อคุณเสมอเลย คุณจะเจอคนใจดีมาคลั่งไคล้รักคุณนะคะ อาจจะมี อาจจะมีข่าวดีที่ได้เฉลิมฉลองนะคะ บายศรีสู่ขวัญ อาจจะมี เอ่อ การจัดงานอะไรบางอย่างที่เฉลิมฉลองเกี่ยวกับความรัก เฉลิมฉลองเกี่ยวกับการงาน ถ้าหากไม่ใช่ถึงขั้นการแบบเฉลิมฉลองเป็นงานมงคล ก็จะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึก ถูกรับขวัญน่ะ มี มีเกณฑ์สู่ขวัญ มีเกณฑ์ถูกรับขวัญ มีเกณฑ์รู้สึกว่าหัวใจร่มเย็นเป็นสุขแล้วเหมือน รับ ถึงเวลาเป็นช่วงมีโชคแล้วอะ ถึงเวลาได้ ได้รับวาสนาดีๆที่เคย ที่เคยแบบสร้างสรรค์มาแล้วจริงๆนะคะ ชะตาชีวิตของคุณกับครอบครัวก็จะแบบ ลงตัวสามัคคี harmony ด้วยนะคะ เราไปดูไพ่ต่อค่ะ เรื่องที่คุณจะได้รับมามากมายก็คือบุญส่งผลเบิกบุญจริงๆอุทิศบุญนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มด้วยนะคะในระยะนี้นะคะ หรือคุณทำอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะเป็นการค้าการลงทุนการสร้างผลงานอะไร สิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ มักจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆ สิ่งที่คุณอุทิศตนทุ่มเทบางคนทำงานหนักใน ในงานส่วนรวมนะคะ งานประจำ สิ่งที่คุณทุ่มเทอุทิศตน ส่งผลประโยชน์ต่อองค์กรมาก ส่งผลประโยชน์ต่อลูกค้ามาก ส่งผลประโยชน์ต่อ ต่อแบบผู้อื่นที่ร่วมทำงานกับคุณ คุณบรรเทาทุกข์ให้ผู้อื่นได้เยอะมาก หรือบรรเทาภาระให้ผู้อื่นได้เยอะมาก หรือคุณอาจจะทำงานอะไรที่เป็นประโยชน์ที่คุณขยันภาคเพียรมากแค่ไหน ไม่ใช่แค่คุณที่ ไม่ใช่แค่คุณที่รับทรัพย์รับโชค แต่ว่า เนื้องานของคุณนั้นดีอะนะคะ <laughs> ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลย เรามาดูไพ่คู่บุญกันนะคะ เมื่อเกิดดาวคู่สมพลสองคู่ขึ้นบนท้องฟ้า ชาวสิงห์จะได้รับอะไรเป็นอันมากอีกคะ ค้นหาความสุขเป็น โอ้ย เป็นคนที่มีสันติสุขในหัวใจซากุระนะคะ คัมภีร์ความสุข ตำราแห่งความสุข คุณจะคน คุณจะเป็นคนที่ค้นพบ วิธีการสร้างความสุขความเจริญ และพื้นที่แห่งความเมตตา คุณจะมีดวงเมตตามหานิยม ไม่ว่าจะทำอะไรมักจะถูก ตอบรับ อุ๊ย กำหนดเอง จากนี้วาสนาของคุณอยากทำอะไรเหมือนกับ ทำได้สำเร็จนะ บัญชาการได้หมด เหมือนชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อย่างนั้นนะคะ อยากได้อะไรได้ ลองทำอะไรก็ ก็ทำได้สำเร็จนะ เหมือนกำหนดได้เลยว่าตัวเองจะทำอะไรแล้วก็ทำได้ดีนะคะ หรือโชคชะตาของคุณมาอยู่ในช่วงที่ฟ้าเปิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะกำหนดว่าจะทำอะไร ก็จะถูกอำนวยอวยชัย ถูกเมตตาเสมอ ถูกเมตตาเสมอ ถูกเกื้อกูลเสมอให้ได้รับความสำเร็จและความสุขนะคะ สนิทใจ มีเกณฑ์เจอเพื่อน มีเกณฑ์เจอกัลยาณมิตรที่ ที่แบบ เกื้อกูลแล้วก็ปรารถนาดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่ไม่ได้ปรารถนาดีเดี๋ยวคุณก็รู้นะคะ คุณจะรู้ว่าใครสนิทใจได้และไม่สนิทใจ หรือตัวคุณจะเจอ จะเจอ กับ การทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วรู้สึกว่าลงตัว รู้สึกว่าเกิดความสามัคคีเกิดขึ้นมากนะคะ อภิมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงสูง ชะตาชีวิตของชาวสิงห์ เป็นโชคชะตาที่ ต้องระวังเกี่ยวกับการลงทุน ต้องระวังเกี่ยวกับ การแบบ ทำอะไรที่ใหญ่ๆแล้วมีการลงทุนมากๆ มีการแบบ เสียทรัพยากรออกไปมากๆนะคะ ยังไงเรื่องที่ต้องระวังก็ต้องระวัง แต่ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณรู้สึกสนิทใจและทำได้ดีแล้วไม่ต้องลงทุน คุณกำหนดเอง คุณทำเอง คุณใช้พลังของตัวเอง คุณไม่ได้สิ้นเปลืองเปล่าเปลืองอะไรทำไปเลย เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ ได้มาซึ่งลาภผลนะคะ อะไรที่เป็นงาน อะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานที่ใช้ภูมิปัญญา ที่ใช้ทักษะของความสบายใจด้วยนะคะ และทำด้วยความสุข ทำด้วยความสนุกสนาน ทำด้วยความเบิกบานใจ และไม่มีความเสี่ยงสูง และเป็นผู้กำหนดเอง คุณจะทำได้ดี และมันจะนำพาคุณไปสู่ทรัพยากร อภิมหาเศรษฐีขึ้นมาการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งใดที่คุณจะได้รับเป็นอันมาก วาสนาของคุณจะดีขึ้นนะคะ ความสุขของคุณจะมีมากขึ้น คุณจะถูกเมตตาอุปถัมภ์มากขึ้นนะคะ ลูกค้านิยมชมชอบ ช่วยซื้อค้าขายดี ทำมาค้าขึ้น หรือทำผลงานอะไรก็ถูกนิยม ถูกสนิทใจอะ ถูก ถูกมองด้วยความเมตตา ถูกตอบรับเป็นอย่างดีจากมิตรสหายเพื่อนฝูง หรือว่า เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเป็นลูกค้า ที่เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมสายงานอาชีพน่ะ คุณจะถูกมองในแง่ดีนะคะ และการเงิน การเงินดีมากเลยนะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องระวัง เพราะว่าบาง เพราะว่า บางท่านน่ะ ก็จะต้องระวังจริงๆในเรื่องของการลงทุนนะคะ ถ้าหากว่าอะไรที่ไม่ใช่เป็นความเสี่ยงทำเลย จะซื้อทองเก็บสะสม จะซื้ออะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นการลงทุนที่ ที่ เป็นช่วงนี้น่ะ ถ้าเกิดว่าชะลอได้ชะลอ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่แล้วและไม่ได้ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงทุนอะไรมากมายก็ลุยเลยนะคะ อันนี้ อันนี้เตือนเฉพาะคนที่ต้อง เก็งกำไรอะไรเท่านั้นสำหรับชาวสิงห์นะคะ เพราะว่าดาวไปเดิน ดาวการงานนะคะ ดาวการงาน ดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์พระอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนมรณะ บางท่านที่ไม่ได้เจอเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการเงิน ก็แสดงว่าตัวคุณแม้ว่าจะมีคู่แข่งในเรื่องของการค้า คู่แข่งในการทำงาน คนที่ทำงานเหมือนคุณมีเยอะมากนะคะ อู้ เยอะแยะเลย คู่แข่งมีเยอะ เสี่ยงสูงเหมือนกับจะต้องเฉลี่ยเฉลี่ยว่า ว่าใครจะได้รับอะไรดีๆ แต่ชาวสิงห์กลับได้รับพื้นที่แห่งความเมตตา กลับถูกสนิทใจมากกว่าลูกค้ากับสนิทใจที่จะ เกื้อกูลอุปถัมภ์ซื้อของนะคะ จ่ายเงินจ่ายทองให้หรือว่า อุปถัมภ์อุ้มชูนะคะ อุปถัมภ์อุ้มชูในการสนับสนุนผลงานนะคะ หรือว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่อยู่ในช่วงประเมินผลงานแล้วมีความเสี่ยงว่าจะไม่ได้ มีความเสี่ยงว่าเฮ้ยขอแค่ผ่านก็พอ ไม่ต้องได้อะไรตำแหน่งแบบใหญ่ที่สุด ไม่ต้องเอาขั้นพิเศษใหญ่สุด ไม่ต้องเอาเป้าหมายแบบทะลุทะลวงหรอก เอาแค่ผ่านด่าน และเสี่ยงมากเพราะว่าคู่แข่งแบบทะยานไปไกลแล้ว แล้วคุณก็เหมือนม้ามืดเลยที่ อยู่ๆ อ้าว ผลงานก็โดดเด่นขึ้นมา อยู่ๆ อ้าว ทำได้ตามเป้าหมายแล้วเกินเป้าหมาย และ ไม่ว่าจะทำอะไร อยู่ๆ ก็พลิกกลับมา และได้ผลงานที่เหนือกว่า อะไรแบบนั้นนะคะ มันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่แข่งทางการค้าเยอะ คู่แข่งในการทำผลงาน คู่แข่งในการ อ่า ลง อ่า เขาเรียกว่า อ่า แข่งขันอะไรก็ตามแต่ <laughs> เอจะพูดว่าลงทุนน่ะ ยังไงการลงทุนน่ะก็มีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานอื่นๆที่ไม่ต้องจ่ายทรัพยากรออกไปเยอะนะ ลุยเลย สู้เลย เพราะว่าคุณจะกลายเป็นเหมือนม้ามืด ที่ เอ้า บทสรุปกลับกลายเป็นว่า คุณทำอันดับตามเป้าหมายได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ความสุขจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความรักด้วยนะคะ เตรียม เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ความรักที่จะเข้ามาเป็นความรักที่เมตตาและรักคุณรักใคร่คุณจริงๆนะคะ รักใคร่คุณจริงๆ ขนาดว่ามองเห็น <laughs> ขนาดว่าว่ามองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณก็ยังชอบนะคะ ยังเอ็นดูยังเมตตาอยู่นะคะ เรามาดูไพ่สำรับสุดท้ายค่ะ เปิดไพ่รูนกันนะคะ เมื่อเกิดดาวคู่สมพลขึ้นบนท้องฟ้า สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องได้รับเป็นอันมากคืออะไรอีกคะ อู้น่ารักจังเลย partner partner ก็แปลว่าคู่ trust เหมือนสนิทใจเลย trust ไพ่ขึ้นมาเชื่อมโยงกันนะคะ คุณจะเจอคนรัก คุณจะเจอคู่ ที่ ใจดีมากๆเลยกับคุณนะคะ คุณ คุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยว่าคนที่จะเข้ามานั้นน่ะ รักคุณจริงๆหรือเปล่า เพราะว่า เขาใจดีกับคุณและเขารักคุณจริงๆ partner อะ trust นะคะ จะมีคนเข้ามาดูแล บางทีบัญชาการ ถ้าหากว่าใครที่เป็นชาวสิงห์ที่เป็นพลังงาน เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายก็ตัวคุณเองที่จะได้รับสิ่งดีๆนี้ แล้วตัวคุณก็จะเจอกับคนที่คุณได้ดูแล เจอกับคนที่คุณได้ปกป้องนะคะ ทีนี้สลับด้านกัน ถ้าใครที่เป็น ผู้หญิงหรือใจเป็นหญิงนะคะ คนที่เข้ามาบัญชาการหรือเข้ามาปกป้อง เข้ามาเป็น partner แน่แท้เลย คุณจะเจอกับคนที่เข้ามา และ เหมือนกับ เตรียมตัวจัดแจง วาง วางแผนโดยมีคุณในอนาคตเสมอ คุณเป็นคนที่เขา วางแผนเพื่อคุณตลอดเวลาเลย และเตรียมตัวทุกอย่างโดยมีคุณอยู่ในอนาคตของเขานะคะ อันนี้เหมือนอยากออกมา ฮะ present มีเกณฑ์ได้รับของขวัญโชคลาภจากความรักได้ลาภมาโดยเสน่หาก็คือของขวัญนั่นแหละค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้ของประดับเครื่องประดับจากคนรักจากคู่ครอง ได้ของขวัญจากคู่จากคนรักนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีลาภผลเข้ามามากๆนะคะ อุ๊ย blessing พรอันประเสริฐดีมากนะคะ gift from Firstly land action take action ไม่ว่าจะ take action ทำอะไร ไม่ว่าจะ ภาคเพียรพยายามทำอะไรการ action นั้นจะเกิดพรอันประเสริฐ blessing นะคะ จะเกิดความสำเร็จที่ดีมาก อุ๊ย desire ความปรารถนานะคะ ความปรารถนา desire ชาวสิงห์ อันนี้น่าจะแปล แปลว่าความลุ่มหลงแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่า ดูแบบ เป็นพลังงานแห่งความปรารถนา โหยหา ความโหยหา innermost yearning ความโหยหาความปรารถนา เป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวที่น่าจะแปลว่า คุณจะเจอความรัก ที่ โหยหาคุณ เมตตาคุณรักใคร่คุณ อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ และเป็นความรักที่ค่อนข้างลุ่มหลงเสน่หา แต่เป็นพรอันประเสริฐอย่างยิ่งสำหรับคุณนะคะ อุ๊ย เสียงดัง <laughs> แต่นะคะ คุณจะเจอความรักที่แสนลุ่มหลง คุณจะเจอคนที่รักใคร่คลั่งไคล้ แต่ใจดีกับคุณมากๆ นั่นไง ยืนยันพลังงานค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ Nine of Realm นะคะ นี่เก้าอาณาจักรพลังงานรวม ชาวสิงห์คุณจะได้อะไรมามากๆ คุณจะได้รับทรัพยากรนะคะ ให้คุณร่มเย็นเป็นสุข คุณกำลังจะได้รับชีวิตที่ดีขึ้น well-being ความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะ และได้รับลาภผลทางการเงินที่ทำให้ที่ทำให้คุณนั้นน่ะถือถือได้ว่าตัวเองนั้นพ้นเคราะห์เรื่องพ้นเคราะห์เรื่องภาระอะไรการเงินได้หมดเลย คุณจะคุณจะ action ทำอะไรก็ตามแต่คุณจะเห็นผลสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ และคุณจะเจอคู่ หรือถ้าใครที่พบคู่แล้ว <laughs> คู่สร้างคู่สมมา ใครที่พบคู่แล้ว คุณจะได้ลงเอยกันสักที Good will การลงเอย marriage การแต่งงาน promise การได้ promise การได้คำมั่นสัญญา give and take การได้รับความรัก การถูกรักอย่างเมตตาเหลือเกิน มีเกณฑ์ที่จะได้รับความรัก มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรัก อันนี้ก็คือการรวมตัวของอาณาจักรทั้งเก้า ก็เหมือนกับเป็นบุคคลที่กำลังอยู่ในจุดที่รวบรวมพลังงานเพื่อที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือเจริญเติบโตในภายภาคหน้านะคะ แต่สิ่งที่จะต้องสิ่งที่จะต้องให้คำแนะนำจากไพ่ที่ออกมานี้ก็คือ ตัวคุณลุยและตัวคุณนั้นจะต้องทุ่มเทและปล่อยวางไปซึ่งความคาดหวังให้มีความปรารถนา มีความปรารถนาได้เลยนะคะ มีความปรารถนา มีความมีจุดมุ่งหมาย แต่ว่าเมื่อมีแล้วก็วางไว้ แล้วมาสดใสตั้งแต่ได้ลงมือทำ รวบรวมพลังใจให้อยู่ในโหมดของความของความสนุกสนาน ความเบิกบาน เป็นคนที่วางใจในอนาคต แล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละ อาการของการทำวันนี้ให้ดีที่สุดพูด พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าจะทำความเข้าใจเป็นเรื่องลึกซึ้งมากเลยนะคะ วันนี้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด Action Blessing จงมีความเบิกบาน จงมีความร่มเย็น จงมีพลังงานทางอารมณ์ ให้อยู่ในโหมดของความไม่เป็นกังวล ไม่หวาดหวั่น และมีความปรารถนา และและตั้งจิตว่าตัวเองปรารถนาที่จะได้ชีวิตที่ดีๆ มีจุดมุ่งหมาย ไม่ท้อถอย แล้วก็ลงมือทำ แล้วในขณะที่ลงมือทำ ก็ไม่เป็นไร ได้เท่าไหร่ ได้เท่านั้น อะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ไพ่ออกมาแนะนำนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟก็ ปรุงประยุกต์ประโยคได้เท่านี้ <laughs> นี่คือสิ่งที่จะได้รับมาขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่คุณทำแล้วก็ทำจิตใจให้รู้สึกว่าตัวเองต้องได้อะไรดีๆแน่ๆเลย ตัวเอง ตัวเองเป็นที่รัก ตัวเองมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นจริงๆ เพราะว่าคุณกำลังได้รับลาภผลอะไรที่มั่นคงและ แล้วรวบรวมพลังใจเพื่อให้ได้มาน่ะนะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ สรุปเลยก็คือว่าเมื่อเกิดดาวคู่สมพลขึ้นบนฟากฟ้าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ใช้ในการต่อยอดและรวบรวมชะตาชีวิตที่รุ่งเรือง prosperity เจริญพิพัฒน์สวัสดี คุณจะได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าคุณเจออุปสรรค ไม่ว่าคุณเจอเรื่องราวอะไร ถ้าหากว่าคุณไม่ท้อถอย และคุณไม่ละทิ้ง ความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่ละทิ้งความเบิกบานในตัวเอง ยังไงยังไงผลกุศล ผลบุญที่ ผลบุญวาสนา นั่นคือ นั่นคือแบบ เขาเรียกว่า นั่นคือสัญลักษณ์นะคะ นั่นคือสัญลักษณ์ที่ระบุว่า ถ้ากำลังใจของคุณไม่หมดสิ้น ยังไงชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่ากำลังใจและความร่าเริงเบิกบานเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีบุญมีกุศล อย่างนั้นแหละนะคะ จริงๆ เพราะว่าเนี่ยสร้างบุญแล้วก็อุทิศบุญขึ้นมาขนาดนี้นะคะ บายศรีสู่ขวัญขึ้นมาขนาดนี้ ถ้าใจของคุณน่ะ ไม่ ไม่มอดแสงอ่ะ ยังไงคุณก็จะ ฟูขึ้นมาใหม่ ยังไงชีวิตของคุณน่ะ เขาอาจจะพาไปเรียนรู้ช่วงเวลาใดๆก็ตามแต่ที่ ที่เห็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนยาก ก็เพื่อให้คุณ เพื่อให้คุณมองหาแสงสว่าง แม้ว่ามันจะมืดที่สุด แล้วก็มองให้เห็นแสงสว่าง แม้จะอยู่แบบ กลางถ้ำนะคะ แล้วถ้าคุณติดตามแสงไป แม้จะเป็นแสงที่เล็กที่สุด มันจะกลายเป็นทางออกของโชคชะตา บางคนเจอเรื่องหนักนะคะ ก็ยังต้อง ต้องมีความหวังจริงๆนะคะ บางคนเจอเรื่องอะไรไม่ได้หนักมาก แต่ก็ผ่านบททดสอบเหมือนกันแหละว่า โอ๊ย ฉันเจออุปสรรค โอ๊ย ฉันเจอเรื่องราวที่ฉันถูกทดสอบจังเลย โอ๊ย ฉันเจอเรื่องราวที่ฉันแบบ เจอ เจอกับความอึดอัดจังเลย ทำไมมันยากจังเลย ทำงานช่วงนี้ไม่ง่ายเหมือนเดิม ทำไมฉันเจอเรื่องอะไรเข้ามา ทำไมแบบไม่ราบรื่นเหมือนเดิม เพราะว่า อนาคต อันรุ่งเรืองที่จะมาถึง จำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ช่วงนี้แน่ๆเลย ที่เรา ที่เราได้พบว่าชีวิตช่วงนี้แบบโอ๊ยหักโหมหน้างานโรงงานนรก อะไรแบบนั้นนะคะ <laughs> คือปั่นงานเหมือนแบบโอ๊ยทำงาน ทำงานเหมือน เป็นโรงงานนรกอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยแท้ แต่ใจก็ไม่ไม่หมดหวังอ่ะ แล้วคุณก็จะต้องสะสมสะสมความเข้าใจตรงนี้แหละว่า สุดท้ายแล้วบางทีบางทีการเข้าสู่เส้นทางของความสว่างไสวและได้รับผลดีๆ ผลลัพธ์ดีๆ ผลลัพธ์อันประเสริฐ พรอันประเสริฐ มันคือการอดทนจริงๆ แล้วการยังคงอยู่ในความเบิกบานน่ะ ใครที่ยืนหยัดอยู่ได้ตลอดสุดท้ายแล้ว ความรุ่งโรจน์ก็จะมา แสงสว่างก็จะมา ใครที่ยังยืนหยัดอยู่ ก็จะได้รับพร อย่างนี้เลยนะคะ <laughs> เสียงสูง อย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวสิงห์รับเอาไปนะคะ แล้วก็เตรียมได้รับวาสนาทางการเงินจะดีขึ้นแน่ การเงินของคุณดีขึ้นแน่ ไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นมานะคะ ก็คือตามวาสนาคน บางท่านก็คือระดับพระพลังงานก็คือแบบพลังอภิมหาเศรษฐีเลยแหละ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ แต่บางท่านก็อยู่ในโหมดลืมตาอ้าปาก แล้วสบายใจขึ้นมากในเรื่องของรายได้นะคะ แต่ยังไงยังไงรายได้ดีกว่าเดิมแน่ รายได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่ แบบโล่งเลย แล้วต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่ง ต่อเนื่องไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตด้วยพรอันประเสริฐมาถึงแล้ว และจะเจอความรักที่เป็นคู่สร้างคู่สม ที่จะได้ลงเอยกัน แก่เฒ่าไปด้วยกัน แล้วรักกันอย่างแท้จริง รักกันแบบมองเห็นกันและกันอย่างแท้จริง ผีเห็นผีนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจบแล้วนะคะแห่ ชาวสิงห์ก็รับเอาไป นี่คือสิ่งที่ควรได้รับจริงๆนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ เจอกันรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ